Tell me what you wanna do.
持ち味の選手です。
Give me everything you got.
ここ でマッチアップ。香川
I just wanna try to get you in the mood.
は 奪 い返し ます。この辺の駆け 引き は注目ですね。
I just wanna hit your spot.
ベレッチへ。
Wanna get low.
ベレッチも見て まいりましょう。
Wanna get low. I wanna go down.
サイド紹介です。香川。
Stay. Kissing your feet and you make me crazy.
これはシュート。少しずつ相手にほとんどシュートを。シュート。きた、決めた。
I wanna go down, stay, kissing your feet and you make me crazy.
試合を決める。
And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ เรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับ และแน่นอนครับ ยังอยู่ในแพ็คของ European Cup Midfielder ครับ คลิปนี้ขอนำเสนอ Epic คนสุดท้ายที่จะรีวิวให้รับชมกันในแพ็คนี้ Shinji Kagawa นะครับ นินจาแห่งเสือเหลืองนะครับ กับร่างดับเบิลแชมป์ของดอร์ทมุนด์ในฤดูกาล 2011-2012 ฤดูกาลนี้สไตล์ของดอร์ทมุนด์โดยเยเกนคล็อปใช้เป็น Gegenpressing นะครับผมซึ่งเข้ากันกับวิธีการเล่นของ Shinji Kagawa อย่างมากนะครับ เพราะว่าคากาวะเนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องของการเล่นจังหวะบอลเร็วนะครับ ทุกคนล้วนเป็นส่วนสำคัญของทีมไม่มีซูเปอร์สตาร์แต่ทุกคนรู้บทบาทและ Kagawa คือหัวใจในการเปลี่ยนเกมรับเป็นเกมรุกในเสี้ยววินาที ที่สำคัญฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลสุดท้ายของ Shinji Kagawa ก่อนจะย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลถัดไปนะครับ ก็ออกจากแมนยูก็กลับมาดอร์ทมุนด์รอบที่ 2 นั่นแหละครับผมสำหรับฤดูกาลนี้ของ Shinji Kagawa นะครับผมลงเล่นไปทุกรายการเนี่ย 43 เกม 17 ประตูกับ 14 แอสซิสต์นะครับได้แชมป์บุนเดสลีกาแล้วก็ DFB โพคาวนะครับแน่นอนครับ นี่ไม่ใช่การ์ดแรกของ Shinji Kagawa ในเกมก็จะมีทั้งการ์ด Epic แมนยูการ์ด Epic เจลีการ์ด Trending และการ์ด Standard นะครับผมแต่ในสีเสื้อของดอร์ทมุนด์นี่เป็นครั้งแรกของเขานะครับผม <laughs> มีแค่ 2 ตัวนะดอร์ทมุนด์ตอนนี้นะครับมาโกลอยส์กับ Kagawa นะครับตำแหน่งที่เล่นการ์ดออกมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลางรุกนะครับสไตล์ก็จะเป็น Creative Playmaker กับ Hole Player ร่างนี้เป็น Hole Player นะครับผมตอนนั้นในวัย 23 ปีเท่านั้นเองสูง 173 นะครับเท้าหลักคือเท้าขวานะครับผม Hole Player ที่สามารถยืนได้ตั้งแต่หน้าต่ำนะครับผมหรือ AMF หรือ CMF หรือเพิ่มตำแหน่งยืนปีกยืนริมเส้นก็ได้เหมือนกันนะครับผมเนี่ยถ้าเกิดใครจะเอาไปเล่นริมเส้นกลางรุกนี่คือล้นทีมนะครับไม่รู้จะจับไปเล่นตรงไหนนะครับนี่เพิ่มตำแหน่งปีกได้นะครับผมหรือจะเป็นปีกต่ำปีกสูงได้หมดเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่เล่นได้หลากหลายตำแหน่งนะครับแม้เราจะเล่นแผนที่ไม่ได้มีปีกนะครับก็จับเล่น CMF นะครับผมก็แสดงผลเหมือนกันนะครับสำหรับ Hole Player Booster เม็ดแรกเนี่ยก็จะเป็น Booster เทคนิคนะครับสกิลพิเศษ Momentum Dribbling นะครับผมจะเพิ่มศักยภาพในเรื่องของการเลี้ยงบอลครองบอลนะครับในเขตพื้นที่ attacking third หรือว่าแบ่งสนามเป็น 3 ส่วนนะครับผมพื้นที่ด้านขวามือสุดตามภาพนะครับค่าพลัง overall สูงสุดของ Kagawa ร่างนี้นะครับรวม booster เม็ดที่2เนี่ยจะไปได้อยู่ที่ 104 นะครับ แต่เราจะต้องใส่ booster เม็ดที่ 2 ก่อนนะครับผมเดี๋ยวตามธรรมเนียมฮะเราจะลองกด auto ให้ดูก่อนรอบหนึ่งนะครับผมให้ดูค่าพลังไส้ในนะครับผมนักเตะบางคนเนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นต้องไปปรับค่าพลังนะ auto บางทีก็สวยงามอยู่แล้วนะครับถ้า auto นะครับผมข้างนอก 103 นะครับสำหรับโค้ช boost มาตรฐานทั่วๆไปส่วนใหญ่นะครับผมเกมรุกเนี่ย 83 เด่นที่เรื่องของการเลี้ยงบอลครองบอลคุณดูดิ 98 99 Tight Possession 100 อ่ะดิ แล้ว momentum dribbling buff ไปด้วยครับผมจะติดเท้าแค่ไหนนะ low pass lofted pass นะครับผมก็มี 93 88 นะครับจบสกอร์ 82 นะครับยิงลูกฟรีคิกลูกโค้งนะฮะ 76 80 นะครับ ความเร็วเป็นยังไงฮะ speed เนี่ย 83 แต่ speed ต้น 94 นะครับ เตะแรง 83 balance ทรงตัวก็สำคัญเหมือนกันนะสำหรับสไตล์นี้นะครับผม 93 นะครับ แต่ว่าอาจจะบางหน่อยนะครับ physical contact เนี่ย 67 เท่านั้นเองแล้วตัวเล็กด้วยนะครับ ต้องระวังจังหวะชนกระแทกนะครับ ความอึด stamina นี่อาจจะดูน้อยไปด้วยนะครับ 83 เล่นแล้วจะเป็นยังไงเนาะ เท้าหลักคือเท้าขวาเท้าซ้ายในความแม่นยำ very high นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้เป็นประจำนะครับ ถ้าจะปรับค่าพลังนะครับ ผมมองว่าไอตัว dribbling นะครับผมค่อนข้างเยอะนะ เราสามารถที่จะเกลี่ยเอา dribbling ตรงนี้ไปใส่อย่างอื่นนะครับ เพราะว่า momentum dribbling เนี่ยมันก็ช่วย dribbling 3พี่น้องตรงนี้เพิ่มเติมอยู่แล้วนะเราเอา dribbling เอาออกแต้มหนึ่งแล้วกันนะเหลือจาก 12 เหลือ 11 นะครับผมแล้วก็เอาไปใส่ที่ passing แล้วกันนะครับ ผมว่า passing ตัวนี้สำคัญนะครับ เวลาอัพนักเตะนะครับผม gameplay patch นี้นะครับ ก็เอาแค่นี้แล้วกันนะ ลด dribbling ไปใส่ passing นะครับ ที่เหลือจะขอคงเดิมไว้นะครับ ในกรณีที่เราไม่มี booster เม็ดที่2เนี่ยมันก็จะยังคงอยู่ที่ 103 อยู่นะครับผมสำหรับ booster เม็ดที่2เนี่ยก็สามารถ เปิดสุ่มได้หลายอย่างเลยนะครับ ที่จะไป 104 ได้นะครับผมเป็นพวก booster กลุ่มเกมรุกนะครับ กลุ่มปีกกลุ่มมิดฟิลด์นะครับผม passing เทคนิคนะครับagility Striker Instinct Fantasista นะครับผมคือนักเตะเกรดประเภทนี้ถ้าเกิดเราไม่อยากจะเปลือง Select Booster เนี่ยคุณอาจจะใช้ Random Booster ก็พอเนาะหรือ Shooting หรือว่าบางคนถ้าจะเน้นจริงๆนะครับผมก็ถ้าใช้ Select Booster เนี่ยอาจจะเป็น Booster Passing หรือไม่ก็เทคนิคก็ได้นะครับผมเนาะแต่แนะนำว่าใช้เป็น Random ดีกว่านะ สุ่มดีกว่านะครับ แต่เสียดายที่ ID นี้ก็ Booster แบบสุ่มก็ไม่มีเหลือแล้วนะครับ เราลด dribbling ไปแต้มหนึ่งนะครับ ค่าพลัง 3 ครองบอลก็จะลดลงหน่อยหนึ่งแต่เราใส่เพิ่ม passing เพิ่มเข้าไปนะครับ ถ้าสำหรับใครที่ใส่ booster ที่ 2 เป็น passing เนี่ยไอตัว lofted pass ก็จะกลายเป็น 90 สีฟ้าได้เหมือนกันนะครับ หรือจะเป็นพวก booster crossing ก็ได้นะครับผมก็เน้นเรื่องของการจ่ายบอลไปเลยดีกว่าเนาะ skill ที่ติดตัวมานะครับผมก็มี double touch ติดตัวมาอยู่แล้วนะครับ แต่มี chop turn ที่บางคนไม่ชอบ พอมาอยู่กับ double touch นะครับมี sole control momentum dribbling นะฮะ skill ยิงก็มีปั่นนะครับ long range curler first time shot ยิงจังหวะเดียว skill pass อื่นนะครับก็จะมี one touch pass through passing นะครับ pinpoint Outside Curler นะครับ สกิลที่จะแนะนำให้ใส่เพิ่มเติมนะ กลุ่มสกิลยิงก็จะมี Long Range Shooting Dipping Shot นะครับ Weighted Pass อันนี้ก็ใส่ไปนะสำคัญเหมือนกันนะครับผม Fighting Spirit สำหรับตัวจริง Super Sub สำหรับตัวสำรองและสกิลที่แนะนำเพิ่ม Track Back นะครับ อันนี้แล้วแต่ว่าเราจะเปิดสุ่มกี่อันนะ ไม่จำเป็นต้อง ใส่เพิ่มทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ Shinji Kagawa เนี่ยเป็นนักเตะที่ค่อนข้างมีความคล่องตัวสูงนะครับ เพราะว่ารูปร่างค่อนข้างเล็กนะครับ จังหวะสับขา จังหวะ speed บอล จังหวะ dribbling โดยเฉพาะร่างนี้นะครับผมมีโมเมนตัม dribbling แล้วค่าพลังการเลี้ยงบอลของบอลค่อนข้างสูงเนี่ยเห็นความชัดเจนในเรื่องของการไปกับบอลนะครับผม แต่อย่างไรก็ตามครับ คือถ้าเรามองว่า patch ตอนนี้ gameplay ตอนนี้เน้นในเรื่องของการ
さて、北澤さん、どうぞよろしくお願いします。
จ่ายบอลและเล่นทีมเวิร์กมากกว่าที่จะให้นักเตะคนใดคนหนึ่งเนี่ยกระชากลากเลื้อยเอาชนะคู่แข่งแบบ1 ต่อ 1 อะไรพวกนี้มันก็ค่อนข้างที่จะเล่นไม่ตรงกับ patch เท่าไหร่นักนะครับแต่ในการเล่นจริงๆเนี่ยบางสถานการณ์บางทีเราอาจจะต้องมีนักเตะประเภทนี้นะครับผมในการดึง
はい、よろしくお願いいたします。それでは今日のゲーム見てまいりましょう。サイド紹介です。皆さんから見て右に攻めるのがリバプール。バウアー。ジュール・クンデ、非常にクレバーなディフェンスが持ち味の選手です。
ตัวแนวรับของฝั่งตรงข้ามเนี่ยให้หลุดตำแหน่งออกมานะครับเพื่อเปิดพื้นที่ให้กับตัวปีกหรือตัวที่วิ่งเติมวิ่งสอดเข้าไปเนี่ย
ここでマッチアップ。香川。前半30 分を過ぎたところです。
มีพื้นที่มีโอกาสในการจบสกอร์ มันก็แล้วแต่เทคนิคและวิธีการเล่นนะครับผมแต่อย่าลืมเรื่องของ passing นะครับผมจังหวะจ่ายบอลผมมองว่ายังไงก็เป็นเรื่องที่สำคัญดูฮะเปิดลูกนี้โอ้โหแม่นๆเลยครับทุกคน อันนี้ยังไม่ได้ใส่ weighted pass นะครับผมแนะนำว่าไปใส่ weighted pass ด้วยนะครับ ดูครับจังหวะหาตัวที่รอรับบอลนะ อาจจะดูสังเกตจากกองหน้าที่ยกไม้ยกมือขอบอลแล้วเราก็จ่ายไปนะครับผม การเคลื่อนที่เนี่ยเป็น hole player อยู่แล้วแสดงผลที่ตำแหน่ง AMF CMF และ SS หรือ LMF RMF ก็แสดงผลเหมือนกัน ขึ้นอยู่กับการจัดทีมจัดแผนและนักเตะที่มีของเราเหมือนกันนะครับผมแต่แนะนำว่าไม่ควรจับ
お勝負ですね。ヤマル。
Kagawa เนี่ยไป
ペレッチへ。
ยืนพร้อมกันกับพวกตัวเติมตัวสอด hole player box to box ตัวอื่นนะครับผม
ペレッチ、彼 のオー バーラップは攻撃のアクセントになります。
คือถ้าเกิดในทีมของเรามีมิดฟิลด์ที่เคลื่อนที่
ラスカウンターを仕掛けていきます。
hole player หรือ box to box เนี่ยเคลื่อนที่ขึ้นไปข้างหน้า
レオン、いい守備でシュー
หลายตัวเกินไปนะครับ บางทีมันวิ่งซ้อนทับตำแหน่งกันนะเราอาจจะต้องจัดผสมผสานกันนะ
セカンド拾えるか。どうだ、
ระหว่างพวก Creative Playmaker นะครับกับ
どうだ、
Hole Player นะฮะหรือไม่ก็อาจจะใช้ตัว Individual Instruction ตั้ง Attacking Defending ควบคุมนะการเคลื่อนที่
クリア、このピンチをなんとか脱します。
ไม่งั้นเนี่ยวิ่งซ้อนทับตำแหน่งกันเราก็จะเดาทางยากว่า AI มันจะวิ่งไปทางไหนนะครับ
ベッケンバウアー。
แต่ถ้าเกิดเราปล่อยเคลื่อนที่อิสระนะครับ Kagawa ก็จะวิ่งมุ่งขึ้นหน้าอยู่เป็นประจำนะครับผมจังหวะสวนกลับนี่การไปกับบอลเนี่ยเป็นจุดเด่นของเขาเลยนะครับแต่ speed เวลาได้บอลแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้วิ่งกินขาดขนาดนั้นนะครับผมคือเราอาจจะต้องเน้นทีมเวิร์กมากกว่าครองบอลอยู่กับตัวคนเดียวนะครับดูจังหวะนี้นะฮะพยายามที่จะครองบอลกับเท้าคนเดียวนะครับมันก็ดึงเซนเตอร์ออกมาได้บ้างแหละครับผมพอดึงเซนเตอร์ได้เปิดพื้นที่ให้กองหน้าเราในจังหวะต่อๆไปถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามเขากดแช่นะเขากด pressure แช่แต่บางคนเขาค่อนข้างใจเย็นนะครับผมคุมโซนนิ่งได้
香川へ。香川。シュート。さあ押し込むか。受けてスペースを狙う。ジュール組んでから香川。このマッチアップどうなる。マッチアップ面白いんですけどね。スアレスへ。こで同点ですがいかがですか。そうですね、非常にスリリングな内容になってますけどもね。お互い大丈夫ですよね。
ถ้าเกิดเรา
ディフェンス、これを読んでいた。
ใช้ตัวที่ดึงออกมาเขาก็ไม่ตามมาเขาคุมโซนนิ่งอย่างเดียวในเกมมันจะตึงแตกต่างกันนะครับผมว่าแล้วแต่
守備を迎えます。このボールはフェルナンド・トーレスへ。
สถานการณ์นะครับผมว่าจะใช้แบบไหนนะครับผมดูงัดลูกนี้ครับ
これは奪い返します。この辺の駆け引きは注目ですよね。
ความแม่นแม่นยำอยู่แล้วนะครับผมขอพยายามว่าอัพไอ้ lofted pass เนี่ยให้ขึ้น 90 ได้นะครับผมบางทีมันมีจังหวะลูกยก
相手カウンターをしのいだというシーンです。そうで すね。相手はカウンター得意ですから、常に仕掛けるタイミングを狙ってますよね。
นะลูกย้อยอะไรพวกนี้นะฮะลูกวางยาวก็มีเหมือนกันนะครับผมแต่ถามว่าโดยรวมเนี่ยเป็นตัวที่น่าเล่นมากน้อยแค่ไหนนะครับผมมองว่าถ้าว่ากันตามตรงนะครับ gameplay patch นี้เนี่ย
トランジションが遅れてしまう。さあファーストハーフ見ていきましょう。サイドを紹介します。向かって左のエンドから攻めるのが振り抜いた。
นักเตะที่เน้นเรื่องของการครองบอลเนี่ยครับผมอาจจะได้รับความสนใจหรือมีประโยชน์มากน้อยกว่านักเตะที่จ่ายบอลแม่นๆนะครับผมก็เลยย้ำว่าเราควรอัพ passing ให้สูงกว่าเดิมหน่อยนะครับผม
出場していますね。いや、楽しみですよね。前線でチームのために体を張れる選手ですからね。しかも大事なところで決めるところも非常に素晴らしいところですよね。
อย่างไรก็ตามครับมันก็ไม่ได้เป็นตัว passing โดยขนาดแท้นะครับยิ่งถ้าเกิดเราไปลด dribbling แล้วไปใส่ passing เนี่ยมันก็ไม่สอดคล้องกับ
そうなんですよね。2022 年永遠のライバルとのダービー。シュート。
momentum dribbling นะ
ハーフ最初のコーナーキックになります。
มันก็ไม่สอดคล้องกับจุดเด่นนะครับผมบางครั้งเนี่ยผมเล่นไปตามธรรมชาติโดยไม่ได้เน้นปั้นนักเตะคนใดคนหนึ่งเล่นเป็นทีมเวิร์กเนี่ย
メル守備陣クリアの対応です。香川打つ。
สังเกตเหมือนกันว่า Kagawa หายไปจากเกมเหมือนกันนะ
いいですよね。攻めに集中して何か勝負をしないといいですね。
ถ้าเราไม่ได้แบบเน้นว่าต้องจ่ายให้ Kagawa เนี่ยรอดูจังหวะ
相手の早々にポジショニングを
Kagawa วิ่งเนี่ยบางทีหายไปจากเกมเหมือนกันนะครับ
そうですね。守備の際に前線の選手がミドル。
และมีบางแมตช์เนี่ยผมจับเขายืนสูงนะครับเป็นหน้าต่ำเป็น SS ไปเลยครับเพื่อให้วิ่งดึงกองหลังนะครับผมแต่จุดอ่อนคือค่อนข้างบางนะครับบางทีมันพิงไม่ได้โดนกระแทกอะไรเงี้ยเสียเหลี่ยมเสียจังหวะไปนะครับผมก็ต้องอาศัยความคล่องนะครับผมเล่นจังหวะไม่มากนะครับใช้ความเร็วในการต่อบอล
得意にマークされますからね。確実にプレーして自分なりのプレーですね。ベッケンバウアーへ。両チームいい守備が続くというんですけれども、なかなか得点には至らず、拮抗した試合。
ต้องมีทักษะในการจ่ายบอลที่แม่นยำและรวดเร็วในการทำชิ่งนะครับผมใครที่ชอบนักเตะแบบกดชิ่งไวๆแล้วไปอะไรเงี้ยก็จะสนุกมือนะแต่ถ้าเกิดไปเจอเกมที่หน่วงเนี่ยครับเราต้องคำนวณล่วงหน้าว่าโอ้โหกดไปแล้วกว่าจะจ่ายพวกนี้นักเตะพวกนี้ก็อาจจะประโยชน์น้อยลงไปนะครับผมแล้วก็เรื่องของการยิงการทำประตูเนี่ยครับผมอาจจะไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะเท่าที่ได้ลองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยิงปั่นไกลการ
16 分、マルコ・ロイスへ。ザカリア、ここは体を張ります。カンナバーロ、このボールに触ります。テオ・エルナンデス、カットイン、狙った。間合いを取る。残り時間少ないですからね。
ยิง stunning จากระยะไกลนะครับด้วยความที่เรื่องของการจบสกอร์ไม่ได้เป็นจุดเด่นของเขานะครับผมเป็นตัวที่เคลื่อนที่ซะมากกว่าที่จะเป็นตัวจบนะในจังหวะสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นเอาเป็นตัวป่วนตัวสร้างสรรค์ตัวดึงกองหลังนะครับผมใช้ความคล่องแคล่วนะครับใช้การจ่ายที่แม่นยำอย่าลืมว่าอัพ
冷静に対応してしっかり試合を終わらせたいですよね。どうだ、頭できた。テュラムが立ちはだかります。彼の得意のディフェンスは見応えありますよね。
pass เพิ่มด้วยนะตามที่ผมอัพก็ได้แล้วก็ใส่
いやー、フィジカル、テクニック、戦術が。
booster ที่เพิ่ม lofted pass นะครับเพิ่มเข้าไปให้อย่างน้อยๆเนี่ยสัก 90 นะครับผมก็จะเป็นประโยชน์กับทีมมากๆนะครับผมใน
おっと、どうだ、このシュート。ノリス、やはり彼が立ちはだかります。
gameplay ตอนนี้นะครับตอนเล่นตอนรีวิวเนี่ยผมไปเจอช่วงเกมที่ค่อนข้างลื่นนะครับเจอคู่แข่งที่เล่นค่อนข้างเร็วจังหวะบอลเร็วเนี่ยแล้วก็เร็วตามเรานะครับผมทำให้
さすがのプレーでしたね。冷静な対応でしたね。シュートコース読んでました。メルン、ファーストハーフ終盤までリードしつつ相手に
เวลาเราชิ่งอะไรพวกนี้นะครับผมสนุกมือดีนะครับเนี่ยชิ่งในพื้นที่แคบๆเนี่ยจะค่อนข้างเก่งนะครับ
シュートきた、追加点。
ถ้าเกมลื่นนะครับจังหวะไหนเราชิ่งไวได้แม่นยำเนี่ยอันนี้มันเลยนะเตะประเภทนี้นะครับผมพวก one touch pass แม่นๆนะครับผมการเคลื่อนที่เร็วๆแตะบอลไปคุมอนาล็อกแล้วเปลี่ยนทิศทางได้ไวอันนี้มันสนุกมือ
追加点が決まりました。これで差は2 点。得意のカウンターから見事なゴール。素晴らしい流れでしたね。
แต่ถ้าไปเจอเกมหน่วงนะครับผมยิ่งทำให้เราหงุดหงิดไปเลยนะนักเตะประเภทนี้เนี่ยแล้วบางด้วยนะบางทีจับ
いやー、一連の流れが見事でした。メロスペースに出す。
แต่งก่อนจะจ่ายจับ 1จังหวะเสมออะไรเงี้ยโดนกระแทกอะไรเงี้ยก็เสียเหลี่ยมเสียจังหวะไปนะทำให้เราหงุดหงิดได้
フラッグは上がっていません。シュースペインとしてはなかなかいい形が作れませんよね。
นะครับผมมันก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับผมแต่แค่แอบรู้สึกว่ามันก็มีดีเฉพาะในเรื่องของความคล่องนะครับผมส่วนในเรื่องของความ
香川、香川、
การยิงคมการจบสกอร์อะไรพวกนี้ก็อาจจะไม่ได้เปี้ยงป้างเท่าที่ควรนะครับผม <laughs> การจบสกอร์ก็ปล่อยให้เป็นพื้นที่ของกองหน้าไปนะครับ ส่วน Kagawa เป็นตัวปั่นแล้วกันนะ เป็นตัวป่วนแล้วกันนะ ถ้าเทียบกับหน้าที่ของเขาในสนามตัวรุกก็คงเป็นตัวป่วนนี่แหละ
香川から後ろ回す。もう一度
<laughs> น่าจะดีที่สุดนะครับผมโมเดลก็ประมาณนี้นะครับผมมีปล่อยผมมากลางหน้าผากหน่อยนึงนะ
キーパーとの対決、
<laughs> ช่วงวัยละอ่อนนะครับผมก็
そうですね。
ชอบนักเตะคล่องๆนะครับผมตัวเร็วๆสับขาเร็วๆใช้อนาล็อกดีๆคุมทิศทางเร็วๆนะครับผมเกมลื่นๆนะคุณจะเล่นสนุกเลยนะครับแต่ก็ในภาพรวมนะฮะอยู่ที่เรื่องของการจัดทีมจัดแผนด้วยนะครับผมพยายามอย่าจัดนักเตะที่มีสไตล์
難しいプレーよりも、こういった1 対1 のシーンを確実に決めることができるプレイヤーこそ、見事だと僕は思うんですよね。決めて当たり前の状況こそ、相手キーパーがなぜか大きく見えるんでしょうね。まさにプレッシャーに負けない強靭なメンタルがすごくいいですよね。
hole player ซ้อนกันมากจนเกินไปนะครับไม่งั้นเนี่ยวิ่งมั่วแล้วก็เราจะจับจังหวะยากนะครับ
そしてここで試合終了となります。
ก็พูดยากเนาะมันแล้วแต่สไตล์การเล่นแล้วแต่แผนการเล่นของแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันไปนะครับ
いやー、何度もスリリングな展開でしたね。
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง
エレンとしてはどっちに転ぶかわ からない展開の中で、
bomzaghi4 bomzaghi review ครับทุกช่อง ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อครับสวัสดีครับผม
うまくチームマネジメント素晴らしいですね。見てる方も力が入りますよね。
ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบน เพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time.
クリアの対応。
I thought I would never be
ル イス・スアレスから香川。
いや、これはカウンターのチャンスですね。
I strive just to say I'm alright.
抜けてくる。
And for the first time in a
こ の 時計では 残り時間あとわずか、もう時間がありません。さあアディショナルタイムは2分。香川へ。いいプレッシャーです。
As they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day.